ไม่มากแค่ว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักและคิดถึงทุกคู่ทุกคน มื้อนี้หมูมายามจ้า นี่เอาบักมี่มาตอนบักมี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไล่สไตล์ของยายวาสนาอยู่เฮียนนี่ล่ะค่ะ บ่ไปไสค่ะมื้อนี้บ่ไปไส
เอานี่ประจันเฮ็ดอันนี้อันนี้จะไปร่อนมัน
ฮะ
มันสิเน่า
ป้าติงป้าติงมาโซ่โตดูมื้อนี้ป้าติงใส่เสื้อสีเหลืองเด้อ
เอาร่อนเอาหัวมันใส่หั่นแล้วก็ใส่ถุงไว้ให้เขาเดี๋ยวสิขึ้นมาเฮ็ดซอยไปจกอันนี้ใส่ตลับก่อน
คนคอมเมนต์มาหลายว่าซั่น
พวกผู้ใดก็ผู้เฮ็ดให้
<laughs> ป้าติงคนคอมเมนต์มาหลายหลาย
อันนี้สิจกอันนั้นใส่ตลับ
เมื่อคืนนี่น้องเผาป้าติงมาทางพี่แน่ลูกหลานอยากเห็น มาหน่อยค่ะ
แล้วสิแก้เสืออยู่
ผู้น่ะป้าติงมื้อนี้ป้าติงจะแก้เสื้อให้เบิ่งเด้อค่ะลูกๆค่ะ
แก้เสือกันนะคะ
แก้เสื้อแล้วจังสิโซ่โตพะนะพะนะพะนะ
ตลับเป็นตะน้อยถ้าแตกมา
ให้ป้ารัดขาทักทายลูกๆหน่อย
แม่หยังเนาะได้ยินอันนี้มาคือซื่นใจแท้เนาะแต่
เราอีหยังระบาดนี่คือบางสันเนาะบาดนี่เนาะเพื่อน
โอ้ ยเพื่อนเจ้าเว้าหยังบุญเขาอะ
ป้าติงขาทักทายลูกๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ล
สวัสดีค่ะป้าติงก็อยู่เหมือนเดิมละค่ะไม่ได้ไปไหนนะคะอยู่น้ำกัน
ูกๆ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
มื้อนี้มันฮ้อน ไล่สไตล์ของยายวาสนาก็คือฮ้อนกับบ่ไปไสพากันมาซุ่มกันอยู่บ้านนะคะ วันนี้มีอะไรก็ทำกันค่ะบ่ยากบ่ซ่าดอกค่ะ
อันนี้อัน
เด็กๆนี่เว้าง่ายค่ะเด็กๆเว้าง่ายค่ะ <laughs> โอ้
ปาติ้งนี่ย่านดำ ย่านแหล่
โอ้ยให้ป้าติ่งคุยนะคะ
วันนี้วันจันทร์ก็เลยใส่เสื้อสีเหลือง
ใส่ <laughs>
ก็เลยใส่เสื้อสีเหลืองวันนี้ก็พูดไปเฉยๆเออวัน
ก็เล ยใส่เหลืองสีเสื้อนะคะ
จากกันโมดี้ขึ้นกันโมดี้สีเหลืองน่ะ
จันทร์ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ
ป้าขาคุยให้ลูกๆฟังหน่อยแม่จันแม่น้อยคุยหน่อยสวัสดีค่ะลูกๆชาวนครเวียงจันทน์นะคะ
ป้าจันคุยหน่อยค่ะ โอ้แม่น้อยก็สิเอาอยู่นี่ลูกเนาะบักอันนี้
พวกคุณยายบ่อยู่ไก่ลูกเด้อยายวาสนากับเพื่อนๆนี่มีหมู่อยู่เวียงกันจันทน์นะคะลูก
ใส่น้ำฮ้อนเนาะป้าจัน
นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามคุณ
กินหมากบัวค่ะ
เอิ้นแม่เพชรมาหาไทเฮาในดิตนเนาะ
ยายและเพื่อนนะคะ เอิ้นทำไมเอิ้นผ่าน YouTube นี่
เฮาโหลดได้ความมีแต่ความหนึ่ง
แม่เพชรมาเด้อแม่เพชร
อ๋อป้า
เพื่อนๆค่ะแม่เพชรค่ะขามมาหาเพื่อนๆนะคะคิดฮอด
เรียกผ่าน YouTube เลยแม่จันเรียก
ฝากตามแม่เพชรให้หน่อยค่ะลูกๆอยู่ฝั่ง
ฝากสายตามเสียงนะคะ
เออ ฝากเสียงตามสายนะคะฝากเอิ้นแม่เพชรให้เนี่ยค่ะคุณลูกๆค่ะคิดฮอดเพื่อนค่ะ
มีหมูอยู่นครเวียงจันทน์
คิดฮอดเพื่อน แม่เพชรคนสวยนะคะ
จ้าไปพ้อกันอยู่อันนั้นแม่จ้าลูกๆค่ะอยู่อัน
ไปทำโรงทาน
ไปไทยลงท่านกันเลยไปพ้อกันกับแม่เพชรแม่เพชรเพิ่นมาจากนครเวียงจันทน์อันเพิ่นมาเฮ็ดลงท่านค่ะ
รวยแล้วจ้ะแหล่แล้วจ้ะ
บัดนี้กะฮักกะแพงกันเพิ่นกะเอาผ้าเอาหยังมาฝากพวกแม่บาทหลายอยู่เด้ค่ะ
ใส่ของบ่ใส่นี่ ฮ้อน มันฮ้อนบ่ใส่
เอาสินเอาผ้ามาฝากผ้าตัดเสื้อ
ไปเอาใส่แข็งอีกเด้อเอาใส่ออกงามงามงามเนาะ
เว้าแห้งก็ได้ดอกค่ะแม่น้อยยับเข้ามาเขากล้องให้ลูก่เห็นแน่
ไม่ใช ไม่ใช่ว่าพูดแรงไม่ได้สะอ่อนเพชรสะอ่อนพลอยเพิ่น
ไม่พูดแรงให้ลูกๆฟังด้วย ฮะ
เลยว่าอย่าปากสะอ่อนเพชรสะอ่อนพลอยเพิ่น
อ๋อ
เออ
คนรวยเนี่ย
คนรวย <laughs> ก็จริงอ่ะ ก็รวยจริงนะคะ ท่านสามีว่าให้ว่ายังไง
รวยๆปังๆ
ท่านสามีว่าให้ยังไงเหมือนนั้นน่ะ
แม่น้อยแม่น้อยมาพี่เนี่ยพี่เนี่ย นั่งลงเนี่ย
ไม่น้อยแกะอันนี้อยู่ค่ะ
นั่งลงมาแกะอยู่พี่เอามาพี่
แกะมามีอยู่ค่ะ
แกะมามีอยู่ค่ะ
เอามามีมาตอนแม่แต๋ว
แกะมามีค่ะ
เออ
เอามักมี่มาให้แม่วาสนาแม่วาสนาแกะกินบ่เป
โอ้ยแม่พัน็
น
ได้แกะกระเทียมเนาะทลาไผมันเนาะ
เอาไปยืนอีหยังพุ่นบัดนี้อุ้ยสองสาวเบิ่งดูค่ะพุ่นน่ะ
เออ
พุ่นน่ะเบิ่งแม่ป้าดูแม่ป้าฟ้อนเตี้ยลงสารวันให้ลูกๆเบิ่งแน่นั่น
พัน พันแห้งยับหนีเตี้ยพันแห้งยับหนีเตี้ย พอได้เปิดกล้องพันแห้งยับหนีเตี้ย
เนี่ยไปก็เห็นอยู่แต่ว่าลูกคันเว้าหยังลูกสิบ่ได้ยินนำจังซี่นะลูก
ยายนี่คันเรากินกาแฟนี่
เอ้า หมากบัวนี่ลูกๆสิฮู้จักกิน
ตาละปานนั่น
ลูกๆทั่วนคร
เป็นบ่เนาะ
ปานนก
เวียงจันทน์แล้วก็ลูกๆประเทศไทยแล้วก็ลูกๆคนไทยทั่วโลกนะคะ
เข้า
ทั่วโลก
มื้อนี้ยายวาสนา
กินกาแฟแล้วตา
กินเป็นบ่ค่ะ
มาทักทายนะคะลูก
หมากบัวลูกหมากบัวเม็ดบัวค่ะเม็ดบัว
แม่จัน แกะอะไรเอาให้ลูกดูหน่อยอะเอาให้ลูกดูหน่อย
อันนี้เม็ดบัวค่ะ
บ่นอน
เม็ดบัวนี่มีประโยชน์นะคะอ้าวมันบ่มีแหม
กินบ่กินแล้วก็บ่นอน
พูดเอาน้ำ
ซุ่มแซวกันคือยายวาสนานี่ปะติงด่ายายวาดนะคะว่ายายวาดกินกาแฟปานใดก็บ่นอนค่ะ
กินบ่กินก็บ่นอน
อันนี้กินแล้วบำรุงหัวใจดีมากเลยนะคะ
บ่แม่นเรากินบ่กินเราก็บ่นอน
ไม่สักวันหนึ่งเราจะด่าป้าติ่งด้วยนะคะว่าป้าติ่งใช้เรามื้อวานนี่ใส่เฮาเซ็ตซ้อนนะคะลูกๆค่ะ แล้วก็บ่พาไปไสนะคะคุ้มเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะ
แล้วเขาเป็นคนใส่
<laughs> โอ๊ยนางเป็นแม่ป้าติ่งเป็นคนใส่นาง
ถูกต้องละ
ใส่นางอยู่เบิดมือเลยมื้อวานนี่
มันก็สิว่าคนใส่บ่เนาะ
นางบ่ได้ไปไสนางเป็นเจ้านายแล้วนาง
นั่งเป็นเจ้านายตี ใส่ตี ใส่ล้างถ้วยใส่
ใส่เซ็ตซ้อนค่ะมื้อวานนี่ค่ะ
จ้างกูแน่นะเป็นคนใส่ติ
ปัดบ้านถูบ้านกวาดบ้านตี
ใส่แล้วเนาะว่าเอามาใหญ่สิเฮ็ดว่าสิเนาะใส่ไปเลยเหรอเว้ย
โอ้ยฟังป้าติงเว้าดูค่ะลูกๆ
เอาน้ำเราบ่ทันเดือดติ
เอามาใหญ่สิเฮ็ดใหญ่สิเฮ็ด
ค่ะ อีแม่น้ำลูกเดือดไปเดือดเอาไก่ลงให้ลูกแน่
นั่นล่ะน้ำเดือดแล้วนั่นน่ะไปเปิดฟ้าแม่
อีแม่เบิ่งเด้อ
ไปเปิดฟ้าได้แล้วมันเดือดแล้วแปลไก่ใส่เขาเต็มแล้ว
ให้เอาไก่ใส่ให้เอาไก่ใส่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะทำนะคะ
มันเดือดไปไปเบิ่งก่อนถ้าน้ำบ่เดือดจะเฝ้าใส่มันสิเข้า
แม่มากไปทางใดล่ะ
จัก
เขา
อ้าวโธ่ไปเข้าห้องน้ำวานเป็นชั่วโมงหั่นนี่
หนูติ้งไปเบิ่ง
โอ้แล้วกินยาบโดท็อกให้หยังก็กินแล้วมันท็อกมันนั่น
อย่าล้างลำไส้
โอ้มันกินยาลดน้ำหนักบ่
เออยาล้างลำไส้แม่เขาเอิ้นอีหยังก็
อุ้ยผู้เฒ่านะคะ
พญาติเราเขาจนให้กินนั่น
ผู้เฒ่าอยากสวยค่ะ
ให้กิน
อยากงามบ่
ลูกๆค่ะ
นั่นยาล้างลำไส้ก่อนเพราะว่าลำไส้เราเขาให้
ค่ะ อยากงามบ่จำ
มา
ยา
ทำความสะอาด
เอานั่งโบเฒ่า
แล้ววันละไทยเบิด
ลำไส้ แต่ว่ายาตัวเนี้ยดีมากนะแม่น้อย
ขนาดน้องบ่งามยังได้ซื้อไว้เด้อ
ผู้ใดมีไปติด
ฮะ
แม่ปะมาขามาทักทายลูกๆชาว
เออ
YouTube หน่อยค่ะ วันนี้อัดคลิปนะคะ
ขนาดน้องหุ่นบ่ดียังได้ซื้อไว้เว้ย
มื้อนี้มู
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
โอ้ยเขาว่าคู่แฝดว่าสั่นยายวาสนาหรือยายมากสิเอาไผว่าสั่นบ้าน
หัวหยองๆคือกันค่ะ
อันผัวกำลังสิลงอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่งหนึ่งเขาอยู่ติหัวหยองคือกันติ
นั่งหนึ่งเขาหันหลังค่ะพี่น้องหัวยังยองคือกัน
หัวยองบ่ทุกคน หัวกะยอง
หัวแล้วหลงติ
ๆว่ากะยองคือกันค่ะ
เอาเถาตั้งนั่งให้ป้าสิแกให้ไปให้โต
ล้างดีแล้วเด้อมือค่ะเอ้
เก็บ
หัวยองก็ดี
เอา
ย
เว้ย
ให้ลูกๆกินนะ
นั่นไปแกะแล้วมันเหมือนนี่เราบอกให้แกะให้หมดหั่นไม่แตวนี่
จังมา บ่จะไปนั่งฟังใส่
มีเด้อบักมีเด้อลูกหลาแม่น้อยเอามามื้อนี่
งานหน้าเราสิได้สำบายเอ้าพวกเจ้านั่งนำกันนี่นำกัน
ว่าจะมานั่งตักกันพอเท่าละเมื่อย
มื้อวานนี่ป้ามวยเอามามื้อนี้แม่น้อยเอามานะคะบักมี่มีแต่แซ่บๆกินแต่บักมี่ค่ะ
นี่เป็นนาง
กินเพียดอกค่ะ <laughs>
บอกให้ซันกินนะคะ
เอาบ่ให้เอาไปส่งบ่คะคุณ
นั่นค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ลูกๆทั้งหลาย
เอาลอกออกจาก
ค่ะ
บ่ให้พวกแม่ๆเอามักมี่ไปส่งบ่คะ
ออกจากในมันแบบไหนค่ะ
บอกมาเด้อเสียไปส่ง
เอาในออกแบบไหนค่ะ เอาในออกว่าเป็นค่ะ
<laughs> บ่เอาในออกเลยนี่ค่ะ
เอาในออกมาค่ะ
มีอันนั้นอยู่ในหันมีอันอยู่หม้อหันมีต้มในบักหมี่ได้ป้านางต้มไว้
บ่อยากกินอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดให้กินอยู่นี่
อ๋อ
ในออกเด้
เออมันจะคนฮักกัน
แล้วมันไม่น้อยว่าบ่หวานปานใด
คนรักกันนะคะ
แต่มาบ่มักหวานคือประจันนี่พอดีเลย
อีหยังอ่ะ
มื้อวานนี้
ฮะ
บักมี
แม่วาสนาว่าอัน ว่านั่งบ่ไปไสอันเฮ็ดเวียกเฮียนท่าถ่ายหมู่มารับ
มามี ซื้อไปหน่วยละ20 บาทหน่วยบักยาย
อันกลุ่มสาวขาเลาะค่ะนั่งขาดแต่แม่ป้าครู ป้าครูวันนี้ไปไหนอ่ะ
ปะครู่เพิ่นนี่ เฮ็ดหยังบ่มื้อนี้มื้อวานประชุม
ผู้ใดคือบ่เอิ้นในป้าครูแน่นี่
เอิ้นเฮาเอิ้นอยู่นี่ล่ะ
เพิ่นบ่ปากเนาะ
ผู้ตู้ขาอยู่เพิ่นบ่ตอบหยังมาเลย มวยสูงอยู่ไสบุ
ป้าครูเป็นมวยซุ่มอยู่ไสบ่เพิ่นว่าอย่าพากันเข้ามุมหลายมาพี่ได้มาเล่นนำมาหาลูกๆเนี่ย
อายหุ่นสวย
ลูกๆ
เจ้าว่าสิเขาเจ้าว่าสิลบมุมจังได๋ก็นั่งแกะกระเทียมเบิบเบิบ
ซุ่มพี่นะ
อ๋อทางหลังนะไม่มาก
ซุ่มหุ่นสวย
แต่ว่าซุ่มขึ้นอย่าหักใหม่แม่
<laughs>
คุณแม่นั่นคุณแม่นี่ตัวเนาะ
ซุ่มอย่าหักใหม่
ให้เขาเจ้าปิดนี่ก็จะว่าซุ่ม
กินกาแฟดำเลย
จังใดก็ให้นางกินอันนี้ซะก่อนเถอะค่ะ
กาแฟ
กินกาแฟ
จังใดก็ให้นางกินกาแฟซะก่อน
นั่งสิลงแดง
กินกาแฟกับมามี
คันซั่นนางสมอง คันบ่กินกาแฟสมองนางบ่แล่นค่ะ
กินแล้วกับป้ากำลังนั่งกินอยู่ป้าไปพอดี
อ้าวหมอคุณแม่
เอาไปกินกาแฟสมองนั่งหยุดดิ
สมองเบลอ
สมองเบลอ
ลูกๆหลานๆเอ้ยชีวิตบั้นปลายกลับมาอยู่บ้านหมู่พวกหุ่มหอม ลูกหลาทุกคนกะคันผู้ใดอยู่โดนแล้วอยู่ประเทศเยอรมันคันเก็บเงินเก็บคำได้แล้วก็พากันมาอยู่บ้านซะเด้อ อยู่บ้านเรารักรออยู่นะคะลูกๆค่ะ มันหยุดมันแล้วแต่ว่าเฮาสิอยู่แบบใดเฮาสิอยู่แบบอยู่กินพอเพียงบ่อยู่คือแม่วาดบ่
โอ้โห
คือแม่วาดจะอยู่แบบ
คือแม่ว่า
แม่วาสนานี่ปลูกกินเองนะคะ
กินของบ้านๆสวนๆ
โอ้ยเบิ่งดูเบิ่งผู้ทางหลังดูค่ะของขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง
<laughs> ก่อนในดอกก็เป็น คอยละเงิด
<laughs> สิล่ะค่ะ มีเพื่อนฝูงที่รู้ใจ แล้วก็มีคือบ่มีบ่ห่างเงินบ่หลายก็ได้ลูกๆค่ะขอให้ลูกๆอยู่กินแบบประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็ ไม่มีหนี้มีสินนะคะ
เอ้า
ความสุข
ไม่
เพื่อนจ๋า
มันจะไปไหนเต้
ความสุขมันก็จะมาอยู่กับเรานี่แหละลูกเพราะว่าความสุขนี่เราทำได้เราทำเองได้นะคะลูกความสุขบ่แม่นที่ว่าต้องมีเงินหลายๆจึงมีความสุขนะคะเงินเยอะๆไม่มีความสุขก็ม
ทำไมเธอไม่เอามีดอันเล็กล่ะ บาด เขาไม่ให้ปอกเขาให้เอาทำแค่นี้เพื่อนๆค่ะ
ีลูกหลานะคะแม่วาดบอกลูกๆเลยว่า
เขา ให้เอานี่ออกเขาบ่ให้ปอก
แม่น
เงิน
แล้ว
บ่
อย่างเดียวไม่ทำให้เรามีความสุขนะคะลูกนี่ชีวิตบ้านๆชีวิต
แม่นแล้วเพื่อน บ่บัดนี้บ่ให้แกละ เอาหัวมันออก
สวรรค์บ้านนาความสุขที่หาซื้อไม่ได้แบบแม่วาดอยู่ซุมื้อนี้ค่ะเอามื้อใดหมู่บ่มาเฮาเข้าไปแหละ ไปหาหมู่แม่นบ่ มื้อนี้หมู่มากะมากะมา กะเฮ็ดกินจ้า เบิ่งดูค่ะ มีผู้อยู่ซื่อๆบ่ค่ะ บ่มีผู้อยู่ซื่อๆ มีหยังเฮ็ดกัน จะกินจะทำอะไรทำกินทำอะไรทำกันนะคะลูก คือบ่มีผู้ใดว่าสิมานั่งว่า นั่งถ่าว่าให้หมู่เฮ็ดสู่กิน เอาเฮ็ด
ดูดมือมันนั่ง
ต่างคนต่างทำเสร็จแล้วก็นั่งกินรวมกันแล้วก็คุยกัน แต่ว่าคันบ่อัดคลิปนี่แม่วาดฟ้อนเด้อค่ะ เปิดเพลงนะคะ แม่วาดเป็นดาราที่ฟ้อนเก่งกว่าหมู่ในทีมนะคะ แต่ว่าแต่เป็นสาวส่ำน้อยบ่ได้เป็นหางเคียงนะคะ
ขาดแมวมอง
ขาดแมวมองนะคะ แม่วาด อีหลีเด้ พุ่นผู้ทางหลังพุ่น พุ่นผู้ทางหลังพุ่นฟ้อนเก่งพุ่น พุ่น ยืนบ่ได้ ยืนตรงๆบ่ได้นะคะ อันนั้นคุณแม่ป้ารัฐ ผู้ที่อาวุโสที่สุดในกลุ่มสาวขาเลาะค่ะ ค่ะ นี่แหละผู้พาลูกหลานคืนเค้งค่ะ
70 กว่าปีแล้ว
ขับรถนี่แต่ ขับรถนี่แต่แล่นแต่แล่นนะคะ ลูกๆค่ะ ซิ่งเกินคนค่ะ แม่ป้า
ซิมดู อร่อยบ่
ซิ่งเกิน
มนุษย์
ค่ะ
ค่ะ ซิ่งเกินมนุษย์ค่ะ เอาลูกๆมากินบักมี่ บักมี่ แม่จัน เอาบักมี่ให้ลูกเบิ่งแน่
อร่อยสิงคโปร์เนาะ
เอามี่ให้ลูกเบิ่งแน่ เราพูดเสียงได้ยินหมด เพราะว่าไมโครโฟนอยู่ที่เรา
อร่อย อร่อยลูกหล่ะ
คุยเลยค่ะ แม่จันได้ยินหมดค่ะ ลูกได้ยินหมด
หวานกรอบลูก ไม่ต้อง
อันนี้หวาน แม่น้อย เจ้าคือหวานบ่แซ่บ
หวานบ่หวานหลาย หวาน
อีแม่คะ อีแม่เปิดหม้อให้ลูกเนี่ย
หวาน หวานกรอบ ยวงใหญ่ค่ะ
ป้าติงคะ ป้าติงไปหลบทำอะไรอยู่ข้างล่างคะ เบิ่งเดี๋ยวเห็นลูกป้าติงบ่ลูกพุ่น
หวานมะละกอ
คนขยันคือเก่าล่ะค่ะ ลูกๆเอ้ย ป้าติง
คิดฮอดเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ
ไปลี่อยู่ทางใต้ก็มีเด้อ
เห็นมันงามกินก่อน
ลี่อยู่ทางใต้ติ <laughs> ลี่อะไรยัง
อันนี้ก็มานั่งสิ เฮ็ดหยังเฮาติดตัว
โอเคค่ะ ลูกๆค่ะ วันนี้
หน่วยละ 20
คุณยายวาสนากับเพื่อนๆสาวขาเลาะขอลาลูกๆ บ๊ายบายลูกๆหน่อยค่ะ ป้าติงขาลาลูกๆหน่อย ลาลูกๆหน่อยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
นั่นป้าติงมีบักฮุ่งสุก <laughs> มีแต่ของกินลูกหลาค่ะ ของกินบ่อึดบ่อยากค่ะ บ้านเฮาเนาะ ของกินหลายหลาย ผู้หนึ่งเอาหนึ่งมา ผู้หนึ่งเอาอันหนึ่งมา มันก็เลยบ่อึด แต่ว่าตอนนี้แม่วาดขอเปิบกาแฟซะก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะลูก